ขณะที่แม่กำลังวุ่นๆอยู่หันมาเห็นทหารเลยเนี่ย เรียกว่า
ไม่ประหารผสมนักรบ
โอ้ ทหารผสมนักรบนะ แม่จะพยายามมองเป็นทหารกับนักรบ <laughs> นู่นใครล่ะนั่น <laughs> นี่คือพร้อมออกศึกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ได้ช้างมาด้วย
โอ้ได้ช้างมาด้วยมันมีผู้ช่วยด้วยเหรอนุ่นอ่ะ ฮะ มีผู้ช่วยด้วยเหรอ
ใช่ช้าง
<laughs> มีอะไรบ้างอาวุธมีอะไรบ้าง
มีปืนมีโทรศัพท์มีดาบ
มีอะไรอีกไอ้ที่คล้องคอนั่นคืออะไร
กระสุน
กระสุนแล้วข้างหลังมีอะไร
ดาบ
ไหน เอ้าแล้วนั่นที่ตูดอะไรเนี่ย ฮะ
ปืน
<laughs> แล้วมีอะไรอีก มีมีดป่ะมีป่ะอาวุธมีอะไรอ๋อไม่มี
ลม ไม่มี แล้วจริงๆจะใส่ระเบิดมาด้วยแต่ว่าระเบิดไม่มี
อ๋อ แล้วระเบิดไปไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้น่าจะอยู่ข้างล่างนี่แหละ
นี่อะไร
ด้านหลัง มีลูกซองด้วย
นี่ใส่เสื้อเพียกซ่าใช่ป่ะเนี่ย
ใช่
มีเสื้อเพียกซ่าใส่ได้ยันน้อง เสื้อผู้ชายใส่ได้ยันน้องเลย
ชิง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 
เนาะ ต้องประหยัดเนาะโอ้ย ชนโทรศัพท์แม่ทำไมอ่ะขณะที่แม่ถ่ายอยู่เนี่ย นี่ถ้าเกิดเป็นน้องเป็นผู้ชายเนี่ยต้องใส่ชุดเพียกซ่าทุกชุดเลยวะป่ะ
ใช่
เป็นไงเนี่ยเป็นยังไงอาการอย่างนี้
คัน
คือนักรบคันแล้วเนี่ย แล้วนักรบฟันหน้าหายไปไหนแล้วเนี่ย
ตัวหนัก
อ๋อนี่นักรบฟันหักฟันหลอ นู่นผู้ช่วยป่วน เฮ้อแล้วนี่นักรบกินอะไรไปเนี่ย ฮะ
ทหาร
กินปลาวาฬไปเลยเนี่ย <laughs> ทำไมเสื้อมันปลิ้น
ของนี่แหละ
เสื้อปิ้นหรือพุงปิ้น อ๋อเพราะของโอ้โหแล้วนักรบใส่
อ้วน
นักรบใส่เกงในป่ะเนี่ยนักรบ
ไม่ได้ใส่
ดูจู ดูจูหน่อยดิดูจูหน่อยดิ แล้วนู่นอะไรนู่นจะโชว์อะไรอ๋อโชว์โทรศัพท์อ๋อเข้าป่า แล้วมีสัญญาณเหรอโทรศัพท์อ่ะ
ใช่
แล้วโทรหาใครจะโทรหาใคร โทรหาใคร
ป๊าป๊า
อ๋อโทรหาใคร
ป๊าป๊า
โทรหาป๊าป๊า แล้วมีสัญญาณเหรอเข้าป่าน่ะ
สัญญาณ
ฮะ แล้วช่
เชียร์แต่เนี่ย
วยอะไรได้บ้างเนี่ยคนนี้ช่วย
แล้วสัญญาณเอส
เออโหช่วยอะไรได้บ้างคนนี้เนี่ย
เหยียบช้างนี่เด็กนี่เนี่ย
ไม่เห็นชุดเพียงซาแล้วลูก พร้อมเลยใช่ไหมเนี่ย อาวุธครบครัน
ยายมีลูกซองด้วย
โอ้โหมีลูกซองด้วยไหนดูดิโอ้ไหนดูข้างหลังดิ
นี่
เด็กน้อยเอ้ยเนาะอยู่บ้านปลอดภัยที่สุดนะ
ได้แล้วก็สนุกด้วย
แล้วก็สนุกด้วยรณรงค์อยู่บ้านกันนะครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะซนไม่รู้ว่าจะปลอดภัยหรือว่าจะยังไงเนี่ยแต่ละวันเนี่ยฮะ คัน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  <laughs> เด็กซ่าเด็กย่า